ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับผมเดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับกำลังจะถึงจังหวัด แพร่นะครับโรงเรียนก็มีร้านข้าวหน้าเป็ดอยู่ข้างทางนะครับตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับพอมาข้างในนี่ก็ มีเมนูเยอะแยะเลย ข้าวหน้าข้าว เนี่ยดูครับ ข้าวกะเพราเป็ดย่าง45 บาท <laughs> แล้วก็ ที่แรกว่าจะสั่งเป็นแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นอะไรนะเมื่อกี้บอกไม่ใช่ตุ๋นเป็ดมะนาวดองนะครับสั่งมาละตุ๋นเป็ดมะนาวดองแต่ว่าก่อนจะกลับบ้านบากินออเดิร์ฟเยอะๆเดี๋ยวจะง่วงนอนครับเมื่อกี้สั่งเป็ดน้ำแดงแต่เขาบอกว่ามันเป็นราดคล้ายๆกับ มันเป็นราดมันไม่เหมือนที่ผมคิดไว้นะเป็ดก็มีครับที่นี่ครับ เป็ดนี่ตัวละ490 บาทนะครับ แต่ผมเดี๋ยวผมจะไปดูผัดกะเพราเป็ดย่างเขาหน่อยนะ ครับผมเมนูแรกมานะครับนี่ครับ เป็ดตุ๋นมะนาวดอง นี่60 บาทครับเมนูนี้ ถือว่าเป็นเมนูเหลามากนะครับดูน้ำซุปมัน ครับ รุดผมเห็นภาพตรงนี้ผมก็น้ำลายปีโตมี เป็นชิ้นโตเลยเป็ดตุ๋นแล้วก็มี ขิงครับมีขิงมี เห็ดหอมครับ ตอนนี้ซุปถ้วยนี้60 บาทครับ น่ากินมากเลยครับมาแล้วครับอ๋อมาแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยนี่นะครับ ผัดกะเพรา โอ้โห นี่ครับสองเมนูนี้ครับเป็ดตุ๋นมะนาวดองกับ กินข้าวสบายๆตอนเที่ยงนะครับกับ ผัดกะเพราเป็ดย่าง <laughs> รสชาติจะเป็นยังไงต้องรอติดตามครับต้องรอชิมพร้อมกันเลยครับนี่ครับ จานมันดูเล็กๆนะแต่ว่าต้องชิมรสชาติมันดูก่อนครับ ครับชิมมื้อเที่ยงเบาๆก่อนอื่นเลยเราขอชิมดูน้ำซุป เป็ดตุ๋นมะนาวดองก่อน <coughs> กลมกล่อม ก็ได้ครับก็ได้ โซนลงไปนี่โล่งมีพลังในการขับรถเลย ชิมดู กะเพราเป็ดย่าง ที่ลืมบอกขอใส่ใบกะเพราให้เยอะหน่อยผมชอบผัดกะเพราที่ใส่ผักเยอะๆ ชิมดูครับ ก็หอมเป็ดดีครับ เวลากินพวกเป็ดต้องมีซีอิ๊วของเปิ้ล ร้านเขาดูสะอาดสะอ้านดีครับ ผมชอบกินพริกอันเนี้ยสีดำๆที่มันอยู่ใน ที่เขากินกับเป็ดย่างนะครับใส่ไปด้วย จริงๆเขาอาจจะไม่ให้ใส่ปรุงตรงนี้นะแต่ผมอยากใส่ เป็นความชอบส่วนตัว อาจจะดูไม่เข้ากันแต่ผมลองชิมดู ผมชอบกินเผ็ดเผ็ดแล้วก็เจอพริกเนี่ยดำๆเนี่ยครับ มันเป็นพริกที่เขาดองซอส เดินทางคนเดียวครับชิมไปเลย อันนี้เข้ากันดี <laughs> เข้ากันดี เอาดองไปใส่พริกจน สีมันใช่เลย ผัดกะเพราเป็ด มีเมนูหลากหลาย ถ้ามาหลายๆคนก็น่าจะโอเคครับ แต่ว่าเมนูเนี่ยโล่งมากเลย ขิงชิ้นโตๆชิมดูครับ มีแห้งครับ เดี๋ยวลองชิมดูเป็ดก่อนว่ามันจะเปื่อยครับ เป็ดนะครับจะเปื่อยไหมลองชิมดู อันตรายในปากนะครับ ละลายในปากเลยนี่มาดูใกล้ๆ ถือว่าเปื่อยดีมาก กินใส่ขิงใส่พวกนี้อร่อยครับเนี่ยเดี๋ยวชิมดูขิง กินแล้วแบบ มีแฮง ชิมดู อาหารตุนๆวันนี้ลุงเด่นก็ถือว่าชอบเหมือนกันนะครับนี่ครับ โอ้แซ่บครับ จิ้ม กะเพราแต่จริงผมจะเน้นข้าวน้อยๆนะเพราะว่าขับรถครับแต่มันใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะเหลืออีกประมาณ300 โลถึงบ้านนะครับ นี่ครับ หนังเป็ด เป็ดกรอบนะครับเราผัดกะเพรา เดี๋ยวลุงเด่นขอใส่อันนี้หน่อย ไอ้ที่ว่าผมชอบเนี่ย ผมคนชอบเผ็ดหน่อย พริกนี่ครับ ใส่พริกเข้าไปแล้วก็จัดเลย คำโตๆครับ <coughs> คำโตๆเลย ก็ใจ เนาะ ถ้ามาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มันจะออกป่ามามันจะขึ้นป่าขึ้นดอยลัดเขามาแล้วครับพอมาถึงจังหวัดแพร่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีร้านนี้ร้านเดียวอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้ามาจากจังหวัดนี่นะครับจังหวัด อุตรดิตถ์ ก่อนเดียวข้างหน้านี่ก็คือสามแยกเด่นชัยครับ พอข้างหน้าน่ะถึงสามแยกเด่นชัยแล้วก็ตรงไปอีก14 กิโลเมตรจะถึงร้านลาบหนานเนียง วันนี้โรงเรียน ผมมากินลาบเดียวเพราะว่า ผม มันจะอิ่มเกินผมขับรถไกลครับนี่ครับสดดูเป็ด ตุ๋นได้เปื่อยมากสะใจเลย มีน้องโอภูเก็ตจนไม่โรงเรียนไปแอลภูเก็ตมาแล้วครับ ช่วงนี้ช่วง เริ่มจะเป็น low season ของทางใต้จนโรงเรียนไปแอล ไอ้สยามกับ ขอบคุณไอ้สยามเจ้าของรีสอร์ทคนลำพูนครับไปเปิดรีสอร์ทอยู่ที่ ภูเก็ตแกก็ชวนผมไป จะเป็นสปอนเซอร์ในการพักที่พักนี่นะครับก็น่าไปแอลอยู่เพราะตอนนี้ตัวการบินตัวเครื่องบินของสายการบินเวียดเจ็ตบินตรงจากเชียงราย ไปภูเก็ตบินตรงนะครับ600 กว่าบาทอ่ะไปกลับ 1,200 1,300 ครับถือว่าน่าไปเที่ยวนะครับโอ้มันจะชวนไปจอมเบ็ดไปตกป่ากลางทะเลครับ ลุงเด่นนอกจากจะชอบเนื้ออะไรก็ยังเป็นคนที่ชอบกินเป็ดนะ ครับกินทุกอย่าง งูก็กิน กบก็กินปลาไหลก็กิน แพะก็กินเนื้อวัวเนื้อกินหมด มากินได้ตุ๊กแก สดสุดยอดเลยเวลาสดนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปทำดูโดยตุ๋นมะนาวดองเมื่อวานเมื่อคืนแวะ โลตัส อุทัยธานีมั้งนะซื้อเครื่องตุ๋นชุดตุ๋นมาอยู่ เดี๋ยวจะชิมให้ดูตุ๋นอันนี้ครับ อันนี้ข้อใหญ่นะ ตุ๋นนานมากการตุ๋นเนี่ยพอต้มมันเดียวเสร็จแล้วก็มาใส่หม้อตุ๋นทีนึงจะตุ๋นจนมันจะเปื่อยอย่างนี้นะครับชิมดู งั้นกินแล้วมีแห้งเลย ได้ใจได้ใจ โอ้บอกจะไปวันที่8 9 10 8 9 10เดือนมิถุนาเดือนนี้ครับมิถุนายน2560แต่ผมก็ยังจะไปอยู่นะเดี๋ยวรอดู ลองไปดูสายการบินนะครับถ้ามันแบบ มันโอเคเนี่ยเลิกตารางงานของผมมันว่างไปแน่นอนครับ เขาจะขึ้นไป ตกปลา กลางทะเลเลย ตั้งแต่9 โมงเย็น9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเลยครับ มันน่าสนที่เขาให้ตกฟรีอ่ะ ไปกับเขาไปฟรี ไปกับเดี๋ยวไปขี่เรือยอดกับอาหวัง หรือว่าชวน คุณสอนไปด้วยเนาะ คุณสอน สอนประดับยนต์อยู่สงขลานะครับ คุณสอนตามผมไปที่ภูเก็ตนะวันที่9ที่10ถ้าไปถ้าคุณสอนไปผมไปมา เขามีที่พักฟรีให้เรา อาหารการกินก็เอามาในการแชร์ ซื้อไปทำเองนะครับ วันที่ไปตกปลาก็เอาปลามาทำเมนูไง โอ้ซุปนี่กินแล้วมีแห้งครับ ตอนนี้บ่ายโมง40 45ไม่เกิน5ไม่เกิน4 โมง5 4 โมงครึ่งนะผมถึงบ้าน แต่ว่างดชิมทุกที่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะง่วงนอน ซุปไม่มีแห้งครับ เก็บตังค์เลยนะครับ ซุปอันนี้กินแล้วมีแห้งมากเลย สดร้อนๆ เน้นข้าวน้อยๆหน่อยเดี๋ยวจะใครรับ
105 บาทเจ้า
105 บาท ครับ ส่วนตอนนี้ได้ใจมากเลย <coughs> ผัดกะเพราเป็ดกับซุป เป็ดเนี่ยนะครับซุป เป็ดมะนาวดองเป็ดตุ๋นมะนาวดอง105 บาทครับ แต่ซุปเป็ดเนี่ยอร่อย กินข้าวอิ่มแล้วเรื่องก็ขอตัวกลับบ้านต่อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีโอกาส จะพาไปเที่ยวภูเก็ตแถมรอบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับก็อิ่มอร่อยถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ บรรยากาศร้าน ก็ถือว่าซาซ่านี่นะครับ สะอาดดี เรามาชิมดูครับเป็ดตุ๋นมะนาวดองนะครับเรื่องขอตัวกลับบ้านแล้วครับ